เมื่อนี้พาขึ้นเขา
โอ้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 
เขาพระอังคาร นี่พาขึ้นเขาอังคาร ไปเบิ่งเขาเก็บเห็ด เบิ่งเขาเก็บเห็ดไปเบิ่งเขาเก็บเห็ด
เรามีหัวยามแต่ก่อนก็มีหัวยาม
แต่ก่อนมีย่ามมาเก็บเด้เก็บเวลาเขาไปเก็บเห็ดเนาะ
เขามาตรวจว่าเอาอะไรก่อนก็
เดินทางมาเนี่ย ไป ขึ้นเขา เขาพระอังคาร นี่ละเขาว่าเปียวดาวใสเมาดาวนี่อยู่เขาพระอังคารนี่ <laughs> ดาวอังคารนี่เขาพระอังคาร นี่ เขาพระอังคาร นี่เชื่อไฟดิ
กล่องละเอียด
เขาพระอังคาร
น้ำเต็มเลยปะ
เออเดี๋ยวแม่งก็ทำตรงสะพานทำโน่นเลย ลานพบรักบุนะ ตรงนี้เขาเป็นหน้าดำเนาะเป็นหน้าก็ยังหน้าขันบันได เขาพระอังคารเขาพระอังคารมีเห็ดขายนะไม่ใช่ยังอ่ะ เอาไหม
โอ้ไม่เฮ็ด
เออเดี๋ยวกลับมาเขาจะมาเมียนเจ้า
แต่เฮ็ดอันนี้ไม่ยาก
ตำแก้วอ่ะ
เฮ็ดอันนี้ไม่ต้องเดินตามเจียวสูงเนี่ย
ทองใสไกลทอง
เอาหันโตขา
เอ้ยเจ็บ
แต่ก็
โอ้เห็ดเต็มตะกร้ากันเลย
จอดทางหน้าอยู่ขั้นนึง
ยังมาเหมือนนี่เห็นว่าเขาขายน้ำหนักบงหน้าบ้านเดี๋ยวจะมาซื้อ
เฮ็ดยัง ดิน
ดิน ช่วงนี้ก็ คนมาหาเห็ด หลายอยู่ได้พี่น้องเลย พอได้กันหลายอยู่ พอได้กิน ตัวนี้หนาว ตัวน่ะย่างกันเต็มป่าเลย บางคนนี่ย่างหลงพูนไปลงฮอดพูนนะ นี่
ละหานทรายทางไปละหานทราย
อาหารทรายโคกวานนะ ทางขึ้นเขาวัดเขาอังคาร ให้มารับดาวที่เขาที่ ดาวอังคารมาเลย้
โอ เต็มตะกร้าเลย
ก็ต้องไปรับดาวดาวอังคารดอกนี่มารับดาวนี่เขาอังคารนี่ <laughs> บรรยากาศดี โอ้ เห็ดเด้ ต้นเน่าเข้าถิ่ม
ดีแล้ว มันสิเป็นเชื้อต่อไป
ถิ่มก็ถิ่มใส่ถนนเนาะ ถิ่มก็ถิ่มลงข้างก็บ่ พู้น ขายฮอดของ เอาไว้เทื่อเก็บเห็ดมาหิวข้าวมากันนี่ล่ะ ไอ้มีลูกส่งลูกชิ้น มีของหวาน โอ้ เต็มเลยรถ
รอ โอ้ ไร้ผู้คนเลยวะ
โอ้ เห็ดออกหลายเนาะ หาได้หลาย เหลือกินก็ไปขาย พอได้ 100 200 ว่ากันไป โดมนี่ก็เกือบแล้วแล้ว ล่มมาปีนั้น <laughs> โดมพัง โอ้ อยู่บ่เนาะพระอาจารย์ นี่คือสถาน
ตีนแดง
มันพอจะมานั่งยำกินอิหยังอยู่นี่ มันบ่แม่นเวลาเจ้ามาฉันข้าว นี่ไงสโลงเลย อะตุ๋ม มาใส่เด้
มันได้เฮ็ดนะ
เก็บไป
กินบ่ได้
เอ้ย ฮอดแล้ว